ถือระเบิดถือเพื่อนนี่แหละค่ะ
อยู่ในสภาพเก่าบ่ค่ะ
อันนี้สะเก็ดมันนั่น โอ้
นี่นะแม่นผู้เบิดนะครับ
โอ้
ของไก่นี่
โอ้ยยายก็แล่นตายคือกัน
นี่อยู่ข้างในเลยครับ
ปืนใหญ่
ตัวนี้ผมบ่ได้ตัวเฮ็ดใหม่ได้
อ๋อนี่ทำไหมแล้ว อ๋อ โอ้โห สะเก็ด จากระเบิดนะครับมันทะลุ
เมื่อนี่ก็ถือเบิดละค่ะ
อ๋อย่าอยู่ไสจะขึ้นอุ้ย
ยายแล่นออกข้างหลังบ้านค่ะ
โอ้ยน้อง
โอ้นี่เดี๋ยวลองร้อย
ครับ
สะเก็ดมันซื่อๆเนาะนี่เนาะ
ขนาดสะเก็ดมันทะลุคิดว่าถ้าเป็นคนอยู่ขนาดไหนนะ
ตู้เย็นตู้หยังก็ถือว่าตั้งในกะเหล่าเต็มอยู่พุ่น
อื
ตู้เย็นก็เสียหายไปอย่าง
ม นี่เจ้าของบ้าน
ตู้เย็นก็นี่ มัน